ปัญหาเรื่องของการรุกพื้นที่ป่าพื้นที่อุทยานเนี่ยเป็นปัญหาที่
ค่ะ เออ ค่ะ
ระดับชาติเราก็ไม่เคยแก้ไขไม่แล้วเสร็จแล้วก็ยังมีใน
อา ค่ะ
ในพื้นที่อื่นๆอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดนี้
ล่าสุดมามีที่นี่แล้ว
ที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาค่ะมันมีการเผยแพร่ภาพว่า
ใช่ค่ะ อา
จะเป็นรีสอร์ทกลางน้ำเลยนะที่แรกของเมือง
เออ
เหมือนมาลดีฟ
ไทย
โอ
อะไรเงี้ย
โอ้
้
อุ้ยเตรียมจองแพ็กเกจท่องเที่ยวกันเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่ว่าไปๆมาๆจริงๆแล้วเฮ้ยมันบุกรุกพื้นที่หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา
ค่ะ
นายปณพลชีวะเสรีชน ต้องออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่ากรณีที่มีหลายเว็บไซต์เผยแพร่ว่าประเทศไทยจะมีรีสอร์ทกลางทะเลแห่งแรก ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะ
ค่ะ
หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองจังหวัดสตูล และเป็นที่เดียวที่ได้รับการอนุมัติให้สร้างในประเทศไทย และยังอ้างอีกว่าได้ผ่านการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็คือคุณกอบการแล้วซึ่งตอนนี้อยู่ในข้อตกลงของอุทยานแห่งชาติจนทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดต่างพากันติดต่อสอบถามทางผู้ประกอบการในช่วง
อืม อืม
สองถึงสาม วันที่ผ่านมานายปณพลชี้แจงค่ะว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงเนื่องจากเกาะหลีเป๊ะไม่เคยมีรีสอร์ทหรูกลางทะเลเหมือนอย่างในภาพนำไปที่มีการเผยแพร่อยู่ทางเว็บไซต์ซึ่งทางตัวเองนั้นก็พอรับทราบเรื่องแล้วก็รีบรายงานไปยังกรมอุทยานแห่งชาติเพื่อชี้แจงข่าวดังกล่าวแล้วและถือว่าเป็นการหลอกลวงหากสงสัยคือหากมีผู้ใดนักท่องเที่ยวหรือประชาชนสงสัยให้โทรศัพท์มาสอบถามที่สำนักงานอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาหากนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวบนเกาะหลีเป๊ะก็แนะนำว่าให้ติดต่อทางอุทยานแห่งชาติหรือโทรศัพท์สอบถามกับผู้ประกอบการในจังหวัดสตูลโดยตรงจะได้ไม่ถูกหลอกลวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ